คุณเคยคิดไหมครับว่าการกลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศหลังจากโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไร แน่นอนว่า ฟอร์มและฟังก์ชันของออฟฟิศแบบเดิมนั้นไม่สามารถรองรับการทำงานวิถีใหม่นี้ได้อีกต่อไปแล้ว การจัดวาง layout ของออฟฟิศวิถีใหม่จะมุ่งเน้นด้านสุขอนามัย และการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงานวิถีใหม่ ก็เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่พนักงาน การจัดวางฟังก์ชันการใช้สอยแบบโซนนิ่ง เช่น โซนทำงาน โซนคัดกรอง โซนรับรอง โซนประชุมอบรมสัมมนา ถือเป็นหัวใจของออฟฟิศวิถีใหม่ และในเมื่อการประชุมอบรมสัมมนาที่เปลี่ยนไปสู่รูปแบบแบบออนไลน์ จึงต้องออกแบบโซนประชุมอบรมสัมมนาแบบบูธ พร้อมการออกแบบระบบโสตและอะคูสติกให้มีความคมชัดของภาพ เสียง และการป้องกันเสียงรบกวน ตลอดจนเสียงเล็ดลอด การป้องกันการแพร่เชื้อโรคที่สามารถออกแบบให้มีระบบที่ชาญฉลาด อาศัยเทคโนโลยีอัจฉริยะด้าน ไอ โอ ที และ เอ ไอ เข้ามาช่วยตั้งแต่ก้าวแรกของการเข้าออฟฟิศ รวมไปถึงโซนทำงานต่างๆ ด้วยระบบฆ่าเชื้อโรค ยู วี ซี หรือสเปรย์แบบฉีดพ่นแบบระบบอัตโนมัติ ระบบบ่งชี้ตัวตนพร้อม Tracking and Alert หรือติดตามแจ้งเตือนทุกคนที่เข้ามาในออฟฟิศ แล้วเกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบบอัตโนมัติ ระบบสนับสนุนการทำงานในสำนักงานที่เรียกว่า SMART Office เช่น ระบบไร้สัมผัสด้วยเซ็นเซอร์ หรือระบบสั่งงานปิดเปิด อุปกรณ์สำนักงานด้วยสมาร์ทโฟน ตลอดจนระบบการจองห้องประชุม โต๊ะทำงาน และล็อกเกอร์เก็บของส่วนตัวทางออนไลน์ เป็นต้น เราพอจะสรุปเป็นภาพรวมเชิงบูรณาการได้ว่า ในการเตรียมความพร้อมสู่ SMART Office วิถีชีวิตใหม่ในยุค New Normal ขององค์กรนั้น ต้องมีองค์ประกอบหลัก สอง มิติ คือ การปรับปรุงให้สำนักงานรองรับวิถีการทำงานแบบใหม่ได้ และการปรับปรุงให้สำนักงานมีความเป็นอัตโนมัติหรือ smart มากขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อรองรับการกลับเข้ามาทำงานของพนักงานกันอย่างปลอดภัย และสอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่ เราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน หากต้องการขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากสถาปนิก หรือตัวอย่างรูปแบบขององค์กรชั้นนำ สามารถติดต่อได้ที่